วันนี้พามาเลาะเบิ่งบรรยากาศน้ำโขงล่าสุดที่อำเภอธาตุพนมครับ ผมอยู่ถนนที่เพิ่นจัดเป็นตลาดนัดไทยลาวธาตุพนมป้าพี่น้องครับน้ำโขงตอนนี้ครับขึ้นสูงเลยพี่น้องบรรยากาศนะครับพี่น้องดอนกลางน้ำโขงตอนนี้ถึงน้ำท่วมหมดเลยพี่น้องเอ้ย ขอนไม้กระไรเต็มกลางโขงเลยครับตอนนี้นะ นี่คือบรรยากาศจุดผ่อนปลนชั่วคราวเทศบาลตำบลธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัด นครพนมพี่น้องน้ำโขงบรรยากาศล่าสุดวันที่ 15 กันยายน 2567 พี่น้อง น้ำโขงป้าพี่น้อง น้ำท่วมดอนกลางน้ำโขงแล้วตอนนี้นะพี่น้องครับ ขอนไม้กันได้หลายแม่นี่ บรรยากาศในช่วงก่อนเที่ยงวันอาทิตย์ครับพี่น้องกันยายนครับ จุดผ่อนปลนชั่วคราวอำเภอธาตุพนมครับพี่น้อง น้ำโขง ไหลมาฮอดแล้วครับพี่น้องมวลน้ำมหาศาล ตอนนี้ครับคนที่อยู่แถบริมโขงว่าจะเป็นไทยและก็ลาวน้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่ชุมชนหลายบ่อนเลยพี่น้อง ทั้งหมู่บ้านและก็พื้นที่เกษตรและก็ในตัวเมืองต่างๆครับพี่น้อง ตอนนี้ดอนกลางน้ำโขงก็น้ำท่วมหมดแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศครับที่ริมโขงอำเภอธาตุพนมครับ มาลุ้นกันว่า มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่พี่น้องน้ำโขงจะล้นขึ้นมาหรือเปล่าครับ บรรยากาศนะครับพี่น้องถนนริมโขงครับ เดี๋ยวมื้อนี้พาเลาะเบิ่งบรรยากาศน้ำโขงที่อำเภอธาตุพนมครับพี่น้อง ตั้งแต่ตัวอำเภอธาตุพนมไปจนฮอดทางบ้านศรีนครบ้าน ธาตุน้อยศรีบุญเรืองบ้านนาทามพี่น้อง นี่ก็เป็นร้านค้าที่ริมโขงธาตุพนมครับ หน้าประตูโขงครับพี่น้อง เสาร์อาทิตย์คนมาเที่ยวเยอะครับ ที่วัดพระธาตุพนมครับ พระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาว อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับพี่น้อง เดือนหน้ามาเที่ยวด้วยกันด้วยครับ งานลำบูชาองค์พระธาตุพนมวันออกพรรษานะพี่น้อง ลาวกันตกที่อยู่ข้างล่างตอนนี้น้ำท่วมมิดเลยพี่น้องเอย ขึ้นสูงขนาดเลยครับพี่น้องน้ำไหลเชี่ยวไหลแห้งแล้วก็น้ำขุ่นสีแดงเลยครับพี่น้องบรรยากาศล่าสุดครับพี่น้อง ระดับน้ำโขงที่อำเภอธาตุพนมพี่น้องน้ำโขงขึ้นสูงขนาดเลยครับนี่จะเป็นจุดชมวิวแม่น้ำโขงที่อำเภอธาตุพนมครับพี่น้องอยู่หน้าองค์พระธาตุพนมเลยครับบนนี้นะครับ พี่เล็กบอกพี่น้องน้ำปีนี้นะหลายขนาด
เขาเที่ยวคำช้าๆในฤดูฝน
ข้างใต้ที่เป็นพื้นซีเมนต์ทางยางลงไปพี่น้องตอนนี้น้ำท่วมหมดเลยได้นี่
ของเรา เสียงน้ำตกกระทบ
เจ้าหน้าที่ก็เริ่มเก็บข้าวของ เตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำที่จะ ท่วมขึ้นมาพี่น้องนี่เป็นจุดจอดเรือทั้งเรือโดยสารและก็เรือของเจ้าหน้าที่นรคครับพี่น้องบนนี้นะครับ
หาความ
บรรยากาศครับพี่น้อง
ป่ากับแม่โขงออนทัว
ตอนนี้ริมโขงที่บ้านนาดครับ จุดที่เพิ่นเฮ็ดเป็นตลาดนัดไทยลาวบ้านนาดนี่ ตอนนี้น้ำท่วมถนนแล้วเด้อครับพี่น้อง จุดนั้นหั้นนะ ส่วนที่อำเภอธาตุพนมตอนนี้ก็เฝ้าระวังพี่น้อง เบิ่งตลอดเวลาได้ตั้งแต่เช้า เที่ยง แลง ค่ำ แล้วก็ช่วงดึกครับ เพราะว่าน้ำโขงแต่ละชั่วโมงน้ำขึ้นหลายเซนหลายเมตรเลยครับพี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้อง นี่คือริมโขงอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับ บรรยากาศครับ ตอนเที่ยงครับพี่น้อง
ไปเที่ยวกลางป่าเขา ใจเรายังคง
น้ำมาแล้วครับ มวลน้ำมาแล้วครับพี่น้อง
สายหมอกพาความฝันอยู่กลางป่า
อันนี้จะเป็นชาวบ้านจากฝั่งลาวข้ามมาเที่ยวธาตุพนมพี่น้อง กำลังจะข้ามกลับเมือบ้านครับ เพิ่นมาซื้อเครื่องแล้วก็มาหาหมอนะครับพี่น้อง ก็เป็นจุดจอดเรือโดยสาร แล้วก็เป็นจุดผ่อนปรนชั่วคราว ระหว่างอำเภอธาตุพนมกับตัวเมืองหนองบกแขวงคำม่วนครับพี่น้อง จุดนี้นะ จะมีเรือประมาณ 3-4 ลำ แล้วก็คอยบริการข้ามฟากไปมาระหว่างแขวงคำม่วนแล้วก็อำเภอธาตุพนมครับ เรือข้ามฟากระหว่างอำเภอธาตุพนมไปเมืองหนองบกแขวงคำม่วนครับ สาวลาวกำลังกลับเมือบ้านพี่น้อง สิไปไสเนาะครับ หนองบกเนาะ ป๊า น้ำขึ้นสูงเนาะ ทางพุ้นน้ำท่วมบ่ทางพุ้นนะ ครับ มาหลายมื้อเนาะ มาเอาหลานเนาะ จักเดือนแล้วฮะ โอ้ โดยเดือนหนึ่งกับ 10 มื้อพี่น้อง กำลังพาลูกน้อยเพิ่นข้ามเมือที่ฝั่งลาวครับ เมืองหนองบกแขวงคำม่วน ระวังเด้อ หลุดมือเด้อ ระวังเด้อ เรือลำใหญ่พี่น้องครับ ระหว่างการเดินทางจากธาตุพนมไปที่เมืองหนองบกนะครับ ผู้โดยสารประมาณ 7-8 คนครับ อุ้มลูกน้อยข้ามโขงกลับเมือบ้านที่แขวงคำม่วนครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นเส้นถนนริมโขงครับ ที่ธาตุพนมครับ จุดนี้ครับพี่น้อง น้ำโขงนี่ขึ้นสูงแล้วก็ท่วมดอนกลางน้ำโขงหมดเลยครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย สวนผักสวนเกษตรของชาวบ้านท่วมหมดเลยน้ำตอนนี้นะ บรรยากาศน้ำโขงที่บ้านพระกลางท่าพี่น้อง ตูบแล้วก็ดอนบนนั้นครับพี่น้อง น้ำท่วมหมดเลยครับพี่น้อง พิลึกละ จุดนี้เนี่ยโขงก็เริ่มจะเข้าท่วมพื้นที่เกษตรอยู่ริมโขงแล้วพี่น้อง ทั้งกกบักหุ่งแล้วก็แปลงผักครับ ชาวบ้านก็จอบลุ้นเบิ่งน้ำโขงทุกมื้อเช้าเที่ยงแลงพี่น้อง ในช่วงนี้น้ำโขงขึ้นหลายเด้ครับพี่น้อง เทื่อละเมตร 2 เมตรพุ้นเด้ น้ำท่วมลิบหลังคาเลยพี่น้อง ตูบของชาวบ้านปลูกผักอยู่ริมโขงนะครับ พิลึกว่าน้ำปีนี้ครับ หลายแฮงครับ หลังคาพี่น้องท่วมลิบเลย น้ำโขงอยู่ธาตุพนมแถวนี้จะมีดอนอยู่กลางน้ำโขงหลายบ่อนเลยพี่น้อง สวนกล้วยที่ริมโขงครับ น้ำท่วมจมหมดเลยพี่น้อง กล้วยกำลังเป็นหมาก กำลังจะได้ขายครับ ทั้งสวนกล้วยทั้งสวนไผ่ครับ บ่อนนี้นะ ตรงกลางแม่นดอนปลาแดกครับพี่น้อง เป็นดอนขนาดใหญ่ แล้วก็มีหมู่บ้านคนอยู่ เป็นดอนฝั่งลาวพี่น้อง น้ำมาเรื่อยๆ พี่น้อง น้ำกระชังปลาน้ำโขงครับ ดอนปลาแดกครับ ตอนนี้น้ำไหลเข้าท่วมหมู่บ้านแล้วครับพี่น้อง ตอนนั้นนะ เป็นพื้นที่ต่ำพี่น้อง พวกสวนเกษตร แล้วก็พวกสวนหมากสาลีของชาวลาวพี่น้อง จุดนี้ครับผมยืนอยู่ที่ริมโขงธาตุพนม แล้วก็ตรงกลางจะเป็นดอนของฝั่งลาว ดอนปลาแดก เป็นหมู่บ้านคนครับพี่น้อง อยู่ใกล้กับฝั่งไทยครับ บ่อนนี้ครับพี่น้อง มองเห็นน้ำไหลเข้าท่วมหมู่บ้าน แล้วก็ท่วมสวนเกษตรของชาวลาวครับพี่น้อง พื้นที่ต่ำของดอนปลาแดกครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศครับที่อำเภอธาตุพนมครับ แม่น้ำโขงขึ้นสูงครับพี่น้อง ล่าสุดเลยวันที่ 15 กันยายน 2567 ครับ น้ำโขงที่บ้านหลักศิลาครับ จุดนี้อยู่ใกล้กับฝั่งลาวครับพี่น้อง ดอนปลาแดกเลยครับ บรรยากาศพี่น้องครับ น้ำโขงครับ น้ำไหลเข้าท่วมดอนปลาแดกเลยครับพี่น้อง บางจุดนะครับ จุดนี้ใกล้กับฝั่งลาวพี่น้อง กระชังเลี้ยงปลาก็ขึ้นสูงช่วงนี้พี่น้อง กำลังจะฮอดฝั่งเลยพี่น้อง ตรงนี้นะ ที่มันต่ำเนาะ ข้างหน้าพี่น้อง น้ำไหลท่วมฝั่งลาวครับ ชาวบ้านก็มาจอบเบิ่งน้ำโขงขึ้นสูงพี่น้อง ทางหัวดอนปลาแดกพี่น้อง ตอนนี้น้ำท่วมหมดแล้วครับ ดอนปลาแดกนี่อยู่ในเขตเมืองหนองบก แขวงคำม่วน น้ำหลากน้ำขึ้นสูงในรอบหลายปีครับพี่น้อง ถนนริมโขงครับ ที่อำเภอธาตุพนม แถวหัวดอนปลาแดกพี่น้องครับ วันนี้มาเบิ่งน้ำโขงขึ้นก็เห็นแล้วครับพี่น้อง ในช่วงเที่ยงครับ ช่วงเที่ยงน้ำโขงตอนนี้ไหลเข้าท่วมแถวหัวดอนปลาแดกพี่น้อง ฝั่งลาวครับ มามื้อนี้ครับพี่น้อง กลางดอน กลางน้ำโขง มีแต่เศษไม้ขอนไม้หลายครับพี่น้อง คือบรรยากาศครับพี่น้อง น้ำโขงแถวบ้านศรีนคร บ้านธาตุน้อยศรีบุญเรืองครับ แถวนี้นะ บ้านนาท่ามพี่น้อง จุดนี้ชมวิวน้ำโขงได้สวยงามเลยพี่น้อง จะมีสะพานข้ามเป็นทางปั่นจักรยานของชาวอำเภอธาตุพนม ปั่นได้แบบชิวๆ วิวสวยงามครับ จะเป็นสะพานทางปั่นจักรยานพี่น้อง น้ำโขงน้ำมากขนาดเลยตอนนี้ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ดอนกลางน้ำโขงพี่น้อง ดอนปลาแดก ตอนนี้หัวดอนน้ำท่วมแล้วพี่น้อง น้ำขึ้นสูง น้ำมากขนาดเลยครับ เสาไฟบนนี้ก็กำลังจะลิบ กำลังจะถึงน้ำท่วมพี่น้อง จะเป็นเสาไฟต่อไปเครื่องสูบน้ำการเกษตรของชาวบ้านแถวนี้ครับพี่น้อง เป็นเรียกว่าน้ำไปนี่ครับ ขึ้นสูงขนาดเลยครับ เขื่อนตัวนี้ที่ผมเคยถ่ายเมื่อก่อนก็ท่วมหมดแล้วพี่น้อง ทางใต้นะ นี่คือบรรยากาศครับ ชาวบ้านก็พากันมาหาปลา ยกยอสะดุ้งน้ำท่วมแถวนี้พี่น้อง ทางจักรยาน เลนขวามือ ข้างซ้ายมือรถยนต์สี่ล้อบ่เกิน 2 เมตร 50 สามารถเที่ยวทางเส้นนี้ได้ จะเป็นเส้นทางเลาะริมโขงไปฮอดบ้านแสนพันบ้านย่อนพี่น้อง พี่น้องเอ้ย บรรยากาศครับ จุดชมวิวน้ำโขงอีกจุดหนึ่งสวยงามที่อำเภอธาตุพนมครับ หัวดอนปลาแดกพี่น้อง น้ำท่วมหมดแล้วครับตอนนี้นะ น้ำมาก น้ำมาหลายแฮงครับปีนี้ครับ น้ำท่วมชาวบ้านตึกสะดุ้งครับ ทางนี้นะครับ ได้ปลาอยู่บ่ครับ <laughs> บ่ได้เนาะครับเนาะ น้ำมันหลายโพดเนาะ เอา มาเด้อครับ <laughs> ยกยอสะดุ้งน้ำท่วมน้ำโขงครับพี่น้อง โอ้ ได้ตัวหนึ่งเนาะ
ปลาหางแดง
ปลาหางแดงเนาะไอ้เนาะ ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง มารอบเที่ยงครับ บรรยากาศครับ วิถีคนริมโขงในการหาอยู่หากินในช่วงฤดูน้ำมากน้ำท่วมพี่น้อง และนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่น้ำโขงอำเภอธาตุพนมครับ เมื่อน้ำโขงขึ้นสูงน้ำท่วมหลายบ่อนหลายพี่น้องครับ โดยเฉพาะดอนกลางแม่น้ำโขงที่ดอนปลาแดกฝั่งลาวพี่น้องครับ น้ำท่วมแล้วพี่น้อง